สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับอาจารย์แม่นะคะ วันนี้อาจารย์แม่จะมาเช็คดวง ด้วยไพ่ยิปซี จะมาเปิดไพ่ดูให้กับคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ 8 วันค่ะ มีพุธกลางคืนด้วย หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายสัปดาห์ นะวันนี้ก็จะมาเริ่มจาก คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ดูนะว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่พลังงานอะไร อันนี้เราดูภาพโดยรวมๆเนาะ ไม่ได้ดูของผู้หนึ่งผู้ใดตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อันไหนที่ดีก็ รับไปนะคะ แต่อันไหนที่ว่าไม่ใช่ก็วางเอาไว้นะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อาจารย์แม่จะหยิบไพ่ให้ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่สองไม้สองไม้ถือว่าเป็นคนที่เก่งไหมก็เป็นเรื่องงาน ถ้าเป็นเรื่องงานก็จะมีความเก่ง มีความสามารถในการมองการไกล มองหางานหรืออะไรแล้วแต่ ก็จะมีคนช่วยเหลือ บอกว่าตอนนี้นะ ถ้าคนที่ยังไม่มีงานทำไปหาเพื่อน เพื่อนก็จะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็บอกใจเย็นๆนะคะทำอะไรช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ ทำงานเป็นกลุ่มมาเป็นองค์กรก็จะมีการช่วยเหลือกันดีนะคะไพ่8เหรียญถือว่ามีความสามารถในการหาเงินหาทอง คนนี้ถือว่าเป็นคนเก่งนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ เป็นคนเก่งค่ะ อันนี้เขาบอกว่าจะทำแล้วแต่เขาจะทำด้วยตัวเองนะ เขาจะไม่รอโชคชะตานะ แล้วการงานเขาดีไหม การงานเขาดี ความมั่นคง ได้ไพ่จักรพรรดิความมั่นคง หรือจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่เอ็นดูนะ มีความสามารถในการหาเงินหาทอง เป็นคนพูดเก่งค่ะ หาเงินเก่ง3เหรียญ มีความสามารถพิเศษนะ คนนี้ก็ถือว่าเขามีความโชคดีนะคะ อันนี้บอกว่าให้เสริมด้วยการสวดมนต์นะคะ อยู่บ้านก็สวดมนต์เสริมตัวเองนะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน ทรัพย์สินหรือ ยานพาหนะก็ได้เนาะ จะมีการ เขาเรียกอะไร อาจจะไปซื้อรถหรือดูรถหรืออะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่า ทำงานเป็นจ็อบจะดีมาก อันนี้ก็จะมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็จะมีงานจ็อบงานเสริมเข้ามานะคะ นี่เขาบอกมีความมุ่งมั่นทำอะไร เขาจะมีความมุ่งมั่น อยากทำอะไรสร้างหลักปักฐานก็ได้ เพราะราชาไม้ถือว่าเป็นคนเก่ง มีความรอบรู้ มีปฏิภาณไหวพริบดี มีความโชคดีค่ะ โชคลาภเขาเด่นมากนะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคลาภหรืออะไรเขาบอกจากยานพาหนะค่ะ เพราะ2ใบนี้ขึ้นมา ยานพาหนะเด่นมากค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ นะ 6ไม้ก็ 6 ไม้ Wheel of Fortune แล้วก็ The World เขาบอกให้ ถ้าจะเสี่ยงโชคนะ อยากมีโชคลาภก็ลองดู เบอร์รถเนี่ยแหละค่ะ เบอร์รถหรือเดินทางไปไหน อาจจะแบบ แวะซื้อกับเด็กให้เด็กหยิบให้ก็ได้ แต่เป็นเบอร์รถจะเด่นมากนะคะ เรื่องการงานเดือนนี้ สัปดาห์นี้ถือว่าดีค่ะ มีงานสำเร็จนะ งานมีความมั่นคงอยู่นะคะ ความรักดีไหม ความรัก ถ้าคนโสด คนโสดก็คงจะต้องโสดต่อไปนะ เพราะไพ่ความรักมันไม่ได้ขึ้นเด่น แต่ถ้าคนที่มีคู่ครองแล้วเขาบอกว่ามีการช่วยเหลือดูแล คนในครอบครัวกันดี แต่ถามว่าความรักเขาจะหวานแหววไหม ไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า เหมือนความรักเหมือนเป็นเพื่อนช่วยดูแลกันประมาณนี้เนาะ แล้วถ้า จะเสริมดวงก็บอกแล้วว่าด้วยการสวดมนต์นะ สวดมนต์เสริมตัวเอง ไม่ต้องไปสวดที่ไหนอยู่ที่บ้าน เพราะตำแหน่ง สี่ดาบการสวดมนต์อยู่ที่บ้านตำแหน่งบ้านนะคะ ก็ถือว่าคนเกิดวันที่ สัปดาห์นี้เป็นดวงที่ดีนะคะ เพราะได้ไพ่โชคดีทางนั้นเลยค่ะ นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ได้ไพ่6ถ้วยค่ะ6ถ้วยเขาบอกเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เขาบอกอะไรนะ take care บริการงาน service ดูแลคนดีค่ะ แล้วงานเขาเยอะไหม งานเยอะงานเข้ามาเรื่อยๆไง งานเต็มไม้เต็มมือหรืองานที่เขาใครทำอะไรก็จะไม่ค่อยได้ถูกใจเขานะ เขาจะต้องทำเอง เขาจะรองานรอข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งไพ่สองดาบก็รอสิ่งที่ หรือรอเรื่องงาน หรือรอเรื่องเงินนะ ประมาณนี้ การเงินดีไหมคะ การเงินถือว่าได้ไพ่6เหรียญถือว่าการเงินก็ดีนะคะ คนนี้ใจดีด้วยค่ะ เป็นคนใจดี นะ แล้วเขาบอกว่า ตำแหน่งงานตรงนี้ของผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเขานะ ก็เห็นเขาเป็นคนที่น่ารักเนาะ แล้วเขาจะเป็นคนที่มีพลังมากเลย คนนี้จะทำแล้วแล้วแบบจะต้องทำให้ได้สำเร็จค่ะ ได้ไพ่3ถ้วย 3ถ้วยเขาบอกว่า ลันลาค่ะ ลันลา อันนี้อย่าลันลามากนะคะ เสน่ห์เหลือร้ายนะ เพราะเขาได้ไพ่6ถ้วย 3ถ้วย แล้วก็ไพ่เดวิล ถือว่าคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ การคุยกับใคร ถ้าคนโสดคุยกับใครก็มองมองหน่อย ดูดูหน่อยเนาะ แล้วเขาจะมีการสัญญาอะไรกันสักอย่างหนึ่งเอกสารสัญญาอะไรดูกันให้รอบคอบหน่อยนะคะ ถ้าจะทำงาน พวกบัญชีหรืออะไรแล้วแต่เนาะ เขาเรียกว่า เขาจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศเข้ามาคนนี้ จะมีงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ แต่คนนี้ถือว่าครอบครัว ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าครอบครัวดีนะ รักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะ เพราะ10ถ้วยถือว่าครอบครัวอุดมสมบูรณ์ และเขาจะเดินทางไปไหนเนี่ย การเดินทางเขาจะมีการเดินทางอยู่บ่อยๆ หรือพวกทำงานพวกเซลล์ก็ได้ เซลล์การเดินทางอะไรของเขาแล้วแต่นะคะ คนนี้ถ้า เขาบอกว่าให้ทำบุญเขาบอกทำบุญทำบุญทำทานแล้วเขาจะมีโชคลาภนะคะทำบุญโดยไม่หวังผลไพ่6เหรียญคือการทำบุญไม่ต้องหวังผลกับทำแล้วได้จะทำแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้ว โชคลาภของเขาจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องเลขบัตรประชาชนนะคะเลขท้ายบัตรประชาชนจะเด่นมากค่ะเพราะไพ่นี้เกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนเอกสารสัญญาก็ดูจากในเลขนะเลขบัตรนะเขา ก็จะมีความโชคดีนะคะถือว่าไพ่ใบ ของคนเกิดวันจันทร์ก็เป็นไพ่ที่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะระดับหนึ่งนะเพราะว่าการงานเขาก็ถือว่าเขาก็เด่นนะแต่ มีเรื่องเตือนหน่อย เพราะว่าไพ่สามถ้วยบางทีเขาก็เล่นมากไปหน่อยลันลามากไปหน่อยนะให้เก็บเงินบ้างนะบางครั้งคนนี้เขาบอกว่า ช่วงนี้ใช้จ่ายแบบไม่ค่อยได้คิดอะพอได้มาก็จะใช้ไปเพราะฉะนั้นก็ ควรจะคิดควรจะเก็บบ้างนะคะค่ะ แล้วถือว่า มีอะไรเตือนไหม เขาไม่ต้องเตือนล่ะคนนี้เขาทำอะไรบอกเขารู้หมดทุกอย่างเนาะโอเคนะคะก็ถือว่าเป็น ไพ่ดวงดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะโชคดีนะคะ ต่อมาคนเกิดวันอังคารนะคะคนเกิดวันอังคารได้ไพ่ Lover ได้ไพ่ Lover เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคนนี้ มีเสน่ห์เขาบอกว่า จะมีข่าวดีค่ะนกพิราบนำข่าวดีมาให้จะมีข่าวดีนะคนนี้เรื่องความรักดีมากคนนี้ถ้าคนโสดบอกก็จะมีการ มั่นหมายหรือตกลงปรงใจ มีการจัดงานพิธีเนาะ แล้ว เป็นคนเก่งไหมเป็นคนเก่งค่ะพอได้ไพ่ ราชินีไม้ถือว่าเป็นคนเก่ง เป็นนักวางแผนที่ดีและการดูแลครอบครัวทุกอย่างคนนี้ดูแลดี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คือไม่รู้ว่าเจ้าชะตาผู้หญิงผู้ชายแต่เขาถ้าได้ไพ่ชุดนี้ถือว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวนะคะเป็นคนที่รักใคร่ รักใคร่เขาเรียกรักคนทุกคนนะเป็นเบิร์ดรักทุกคนนะคะเขาเป็นคนใจดีค่ะคนนี้เป็นคนใจดีนะคะ เขาเรียกว่า ไพ่ ราชินีถ้วยเป็นคนที่แบบ take care บริการนะดูแลคนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรแล้วแต่ช่วงนี้ไม่ต้องไปแก้นะคะปล่อยมันไปก่อนค่ะไพ่หกดาบไปเรื่อยๆค่ะทุกสิ่งอย่างเดียวก็ดีขึ้นนะถ้ามีปัญหาแต่เขาบอกไม่มีหรอกแต่อันนี้พูดเผื่อๆไว้ก่อนจะมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพราะไพ่หนึ่งไม้ก็จะมีงานใหม่ๆให้ทำ หรืองานที่เขาจบไปแล้วงานโปรเจกต์ที่เขาจบไปแล้วเขาก็จะมีการเริ่มทำงานใหม่ๆเข้ามานะคะคนนี้มองการไกลค่ะคนนี้มีการวางแผนที่ดีนะแต่บางครั้งเขาจะคิดมากไปหน่อยคิดเรื่องเก่าๆคิดเรื่องความหลังนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วไม่ต้องไปคิดแล้วปล่อยมันไปตอนนี้เราเงยหน้าขึ้นมาดูเหตุการณ์ข้างหน้านะคะ มีความสามารถพิเศษค่ะคนนี้ เขาได้ไพ่สามเหรียญให้สวดมนต์นะพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็จะดีกับตัวเองนะเขาบอกให้แต่งตัวใสๆสวยๆงามๆให้สดใสไว้เพราะไพ่ The Star คือความสวยดาวค้างฟ้า นะก็จะมีความสดใสส่องสกาวนะบอกว่าจะมีก็จะเด่นนะถ้าวันที่เขาจะเสี่ยงโชคหรือซื้อลอตเตอรี่หรือจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วแต่ก็ให้แต่งตัวให้ดูดีนะให้ดูดีแต่งตัวใสๆดูดีหรือไปซื้อกับคนที่ ผิวขาวนะผิวขาวรูปร่างอวบนิดๆนะก็จะนำโชคมาให้นะคะ มันสวดมนต์เอาไว้จะดีกับตัวเองนะคะเพราะไพ่สามเหรียญคือเป็นอะไรที่มันพิเศษพิเศษนะคะช่วงนี้เขาบอกว่าให้ไปไหว้พระแม่นะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีนะคะก็จะดีค่ะไปขอพรนะคะก็ถือว่าคนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะก็ขอให้มีความโชคดีนะคะมีความสุขนะคะท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาคนเกิดวันพุธนะคะพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันได้ไพ่ ราชาเขาเรียกราชาราชาดาบช่วงนี้อาจจะเครียดๆเนาะ ราชาผู้มีประสบการณ์ทำอะไรทำด้วยตัวเองคนนี้จะไม่ง้อใครไม่พึ่งพาอาศัยใครนะเป็นคนที่เก่งฉลาดมีเขาเรียกว่าทำอะไรทำจริงนะทำจริงทำจัง บางครั้ง ก็อยากจะมีความอ่อนไหวบ้างนะเขาอยากจะหาคนดูแลบ้างนะแต่บางทีดูข้างนอกเขาเข้มแข็งมีความเข้มแข็งแต่ข้างในบางครั้งเขาก็อ่อนล้านะคะ แล้วก็บางครั้งช่วงนี้ เหมือนดูงานเขาอะจะ ผูกติดอยู่กับที่เดิมๆไพ่แฮงแมนจะอยู่ที่เดิมๆทำงานด้วยความอดทนด้วยความที่อะไรนะ เหมือนทนอยู่อะทนอยู่เพื่ออะไร ทนอยู่เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันเพื่ออะไรอาจจะเพื่อความสำเร็จอะไรสักอย่างก็ได้เนาะ ช่วงนี้งานเขาก็งานเดิมๆเบื่อๆเซ็งๆนะเรื่องงานของเขาถามว่างานเยอะไหมงานเยอะงานเยอะจนเขาเบื่อเบื่อจนไม่อยากจะทำช่วงนี้นะ แต่ว่าเขาถือว่าเขาก็มีความสำเร็จอยู่นะคะไพ่ Wheel of Fortune ถือว่าคนนี้เขาก็มี เรื่องอะไรเรื่องบ้านเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาเขาถือว่ามีความสำเร็จบางครั้งคนโสดช่วงนี้อาจจะเหงาๆนะคะไฮโซเหงาใจค่ะ ส่วนมาก แต่เขาถือว่าเป็นไฮโซถือว่าเป็นคนที่มีเงินอ่ะมีเงินมีหลักทรัพย์นะ ช่วงนี้บางครั้งอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากความที่ เป็นคนที่มามีความจริงจังมีความเครียดหรืออะไรแต่อยากจะปล่อยตัวเองให้ลันลาเพราะไพ่ The Fool การลันลาอยากจะปลดปล่อยเขาเรียกว่าปลดปล่อยความเครียดความอะไรทั้งหลายนะออกมาสนุกสนานออกมาสนุกสนานไม่อยากบางครั้งบอก ภาระเยอะแล้วฉันไม่อยากรับภาระอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้ฉันอยากจะเป็นเด็กฉันอยากจะสนุกสนานของฉันอยากจะหนีปัญหาทุกสิ่งอย่างหรือปัญหาที่งานหรืออะไรแล้วก็แต่เจ็ดดาบถือว่าหนีได้นะ เขาทำอะไรเขาก็หลบหลีกได้ก็ถือว่าสำเร็จนะไพ่การเปลี่ยนแปลงเป็นเปลี่ยนแปลงที่ดีไหมเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะไพ่ได้สีไม้ถือว่ามีความมั่นคงนะ โดยรวมแล้วจะมีความเหนื่อยความอะไรของเขาเกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรแล้วแต่เขาจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงอยู่นะคะก็ถือว่า เป็นนักต่อสู้คนหนึ่งอะเป็นนักต่อสู้คนหนึ่งนะคนนี้สู้แล้วได้สู้แล้วเก่งสู้แล้วสำเร็จนะคะ ถ้าโชคลาภคนนี้ เกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็บอกเกี่ยวกับบ้านเลขที่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านดีให้โชคให้ลาภนะคะเพราะไพ่สีมาคือบ้านเลขที่ค่ะแล้วให้อธิษฐานจิตขอพรกับองค์พระแม่กวนอิมนะคะ ก็จะดี จะดีกับตัวเองนะคะ แล้ว เตือนอะไรดีเตือนเรื่องอารมณ์เต็งมากกว่าเนาะบางครั้งช่วงนี้เครียดเพราะฉะนั้นปล่อยความเครียดไปอย่าไปคิดมากอย่าไปยึดติดกับอะไรนะบางครั้งเขาบอกเขาทำงานทำอะไรแล้วแต่ ทำด้วยความแบบอดทนรอคอย เนาะยึดติดอะไรมากเกินไปเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้อง ดึงตัวเองออกมาเหมือนไพ่เดอะฟูออกมาออกมาลันลาบ้างเนาะปลดปล่อยตัวเองนะให้ เขาบอกอย่าไปยึดกับอะไรที่มันทำให้ตัวเองเครียดนะคะ นะคะแต่ถือว่า เขาก็มีความมั่นคงอยู่นะคะนะเพราะไพ่สีมันถือว่ามีความมั่นคงอยู่ก็ขอให้ มีความโชคดีแล้วกันนะคะนะเดี๋ยวก็ผ่านอาทิตย์นี้ไปแล้วค่ะขอให้มีความโชคดีนะคะคนเกิดวันพุธกลางวัน ต่อมาพุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืนได้ไพ่ ราชินีเหรียญได้ไพ่บัลลังก์เงิน ถือว่าไฮโซมีกระตังนะคะคนเกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่ ถือว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า เพราะใบพลังเงินอ่ะการมีเงินมีทองนะการเก็บเล็กผสมน้อยนะการเก็บเล็กผสมน้อยเพราะเด็กเหรียญคือการขยันนะ แล้วเขาก็มองหาลู่ทางอยู่บ่อยๆเรื่องกิจการงานอะไรแล้วแต่การค้าการขายหรือทำงานอะไรของเขาจะ เขาบอกมีความสำเร็จคนนี้เขาเรียกว่า เจ็ดเหรียญเขาบอก ค่อยๆสะสมเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะการงานของเขาเขาก็เหมือน ถ้าเป็นคนที่ทำงานก็จะเรียกว่า สะสมประสบการณ์นะคะถ้าเป็นเรื่องการค้าขายคนนี้ค้าขายดีค่ะเพราะการเก็บเล็กผสมน้อยหรือการเก็บประสบการณ์ทุกสิ่งอย่างก็จะดีกับตัวเขา เพราะเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเพราะว่าเขาเรียกอะไร ราชินีเหรียญน่ะเขาจะต้องอย่าบอกว่าเห็นกับผลประโยชน์คือเขาจะต้อง คิดถึงรายได้ รายได้มากกว่า รายได้เขาดีไหมไพ่10เหรียญนะรายได้ดีค่ะ ในครอบครัวเขาคนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีรายได้ดีการค้าการขายการกิจการงานทำอะไรแล้วแต่ก็จะดีนะคะ แล้วความคิดของเขาเนี่ย เขาจะคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเก่งมากแต่บางครั้งเขาบอกตอนนี้มีความหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้อย่างใจทำอะไรอย่าใจร้อนนะคะต้องใจเย็นๆบางครั้งช่วงนี้ก็อาจจะเบื่อเบื่อไม่อยากเขาเรียกว่าเพราะไพ่คุณนายอยู่ตำแหน่งปัญหาก็ไม่อยากคืออยากจะสบายแล้วตอนนี้ฉันไม่อยากจะทำอะไรแล้วแต่ด้วยกฎบังคับก็ยังต้องทำอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นคนเขาเรียกเป็นคนสดใสนะคะเป็นคนมีชื่อเสียงค่ะมีคนรู้จักค่ะเดอะซันมีความสำเร็จนะคะ เจ็ดเขาเรียกว่าเจ็ดถ้วย อันนี้เขาเรียกจินตนาการเยอะ เพ้อฝันอยากทำนู่นอยากทำนี่ เขาบอกให้ลงมือทำนะคะ พอทำอะไรไม่ได้อย่างใจเขาก็เลยจะมีความหงุดหงิดขึ้นมา เพราะไพ่สารบักก็จะหงุดหงิด เพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าจะทำแล้วแล้วตั้งเป้าไปเลยทำเลยทำให้ได้สำเร็จมีคนช่วยเหลือไหมมีคนช่วยเหลือค่ะ คนนี้เป็นคนเก่งนะ ได้ไพ่ ราชาถ้วยก็บอกเป็นคนเก่ง เก่งทุกเรื่องเรื่องชาวบ้านมีปัญหาอะไรมาให้ฉันแก้ฉันแก้ได้หมด แต่พอปัญหาตัวเองแล้วมันแก้ไม่ได้ก็ต้องไปให้คนอื่นแก้ให้นะคะ คนนี้ควรจะเสริมดวงด้วยอะไรดีเขาบอกให้ไปไหว้ขอพรองค์พระปิยมหาราชนะคะรัชกาลที่5นะขอพรจะได้โชคลาภ ก็ อาจจะให้ลูกหลานหยิบให้ลอตเตอรี่นะ เขาถามมีโชคลาภไหมมีนะคะไพ่ใบนี้มีโชคลาภนะคะหรือจากยานพาหนะของตัวเองก็ได้นะ ตัวเองใช้ ขับรถหรือ ขับรถคันไหนที่ขับอยู่บางคนบอกว่าโอ้ยฉันมีรถต้อง 3-4 คัน เอาคันที่ตัวเองขับที่ตัวเองใช้อยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะเนาะ ก็ แต่คนนี้บอกจะฝันแม่นนะคนเกิดพุธคืนบอกฝันแม่นถ้าฝันอะไรแล้วจับไว้เลยแต่นั้นเป็นเรื่องจริงนะคะฝันเป็นฝันที่ดีค่ะเนาะก็โอเคนะไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้จบ ก็จะจบของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็ให้มีความโชคดีนะคะ ให้ร่ำรวยนะคะเพราะว่าเขามีไพ่โชคดีค่ะไพ่เดอะซันถือว่ามีความโชคดีนะคะ ค่ะ และได้ไพ่บัลลังก์เงินด้วยค่ะ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสนะคะคนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่คนเก่งอ่ะเก่งนะเพราะได้ไพ่ราชินีดาบ ราชินีดาบถือว่าเป็นคนเก่งนะทำอะไรทำด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาอาศัยใครในนี้เขาเรียกว่าพึ่งลำแข้งของตัวเองนะ แล้วได้ไพ่ เด็กถ้วย บางครั้งข้างในเขาก็จะมีความเขาเรียกอะไร ความอ่อนโยนอ่อนไหวบางครั้งข้างนอกดูเข้มแข็งแต่ข้างในเขาก็บอบบางนะ แล้วเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงไพ่ Chariot มีเครดิตนะคะทำอะไรทำจริงมีความมุ่งมั่น เขาไม่ทำเล่นๆอ่ะ ไพ่สองถ้วยอาหารการกินดีอุดมสมบูรณ์นะคนนี้ ถือว่าไพ่คู่รักด้วยจะได้รับการดูแลจากคู่รักตัวเองนะ แล้วงานเขาว่างานพวกงานบริการงาน service หรือเรื่อง อาหารการกินก็ดีนะคะ บางครั้งบอกว่า ทำอะไรไม่ได้อย่างใจก็จะใจร้อนจะหงุดหงิดนะคะก็ได้ไพ่ราชาเหรียญถือว่า คนนี้ทำอะไรก็เขาเรียกว่าก็ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะมีเงินมีทองเข้ามาเป็นนักวางแผนเรื่องเงินแต่บางครั้งช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะ เขาเรียกว่ามีเรื่องให้คิดมากเกินเหตุเพราะไพ่เก้าดาบยังไม่มีอะไรแต่ตัวเองคิดมากเกินเหตุไม่มีเหตุอะไรก็คิดสารพัดคิดไปเรื่อยเปื่อยแต่จริงๆถามว่าไม่มีอะไรหรอกนะการเดินทางไปไหนก็ถือว่าปลอดภัยนะคะช่วงนี้ บางครั้งเขาก็อยากจะขึ้นมาทำตัวเหมือนเด็กเหมือนเด็กเกเร <laughs> เหมือนเด็กเกเรแต่ว่า ด้วย ของเขาเป็นราชินี ดาบเขาจะไม่ค่อยทำอะไรเล่นอ่ะเขาทำอะไรเป็นจริงเป็นจังนะ จะทำอะไรก็ต้องทำให้ต้องให้สำเร็จน่ะคือเจ็ดไม้เขาทำอะไรก็จะต้องทำให้สำเร็จไม่เป็นเรื่องเล่นหรืออะไรนะเขาจะมีความจริงใจกับงานหรืออะไรกับเขาตรงนี้นะก็ ความมุ่งมั่นของเขาเขาจะทำอะไรก็สำเร็จนะคะ คนนี้เขาบอกว่าให้ทำอะไรเสริมตัวเองด้วย อันนี้ต้องขอพรกับองค์พระศิวลีนะ พระศิวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภนะขอพรพระศิวลีก็จะมีโชคลาภ เลขเด่นคนนี้จะได้จากอะไรให้ได้จากลูกหลานนั่นแหละให้ลูกหลานเขาหยิบลอตเตอรี่ให้นะคนนี้ ก็ถือว่าภาพรวมก็ถือว่าโอเคดีนะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตระหนกตกใจอะไรนะคะคนนี้เขาเก่งอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะก็ขอให้มีความโชคดีนะคะคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ ได้ไพ่สี่ไม้สี่ไม้ถือว่ามีความมั่นคงอยู่นะคะตอนนี้เขาบอกทำอะไร จะเริ่มทำกิจการอะไรแล้วแต่ทำได้ อาจจะทำกิจการอะไรที่บ้านช่วงนี้ทำอะไรที่บ้านก็ได้จะทำการค้าการขายหรืออะไรก็ได้สี่ไม้ถือว่ามีความมั่นคงอยู่คนนี้ความพอใจสี่ถ้วย เขาบอกว่าไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มีตอนนี้ดีไหมตอนนี้เขาดีแล้วตอนนี้ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่เขายังไม่พออ่ะ เหมือนคนอยากจะได้อะไรเพิ่มนะก็ต้องออกมาต่อสู้ไพ่หนึ่งดาบถือว่าสู้แล้วได้สู้แล้วมีความสำเร็จนะคะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยคนนี้เก็บเงินเก่งนะคนนี้เก็บเงินเก่งถือว่า ก็ถึงเข้าถึงได้มีความมั่นคงไงโอ้ไพ่ทั้งสี่ดาบสี่เหรียญสี่ถ้วยเนี่ยเขามีความมั่นคงเก็บเงินเก่ง นี่ถือว่าก็ เก็บเงินเก่งนี้ก็รวยได้นะคะ จะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดูแลครอบครัวดีนะมีไพ่ปาฏิหาริย์เป็นคนที่มีความสามารถ มีปาฏิหาริย์คนนี้ จะทำอะไรแล้วแต่เขาบอกว่าบางครั้ง ได้อะไรมาแบบบางทีไม่ได้คาดคิดอ่ะเขาบอกได้แบบฟุกๆได้แบบปาฏิหาริย์อัศจรรย์เนาะ เป็นคนพอสแตงเขาบอกเป็นคนเก่งหญิงแกร่งถ้าเป็นผู้ชายบอกจะมีคนช่วยเหลือเพศตรงข้ามช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ตามไพ่ของเขาแล้วก็เป็นคนเก่งเขาจะเป็นคนที่บางครั้งดื้อๆหน่อยนะมีความมั่นใจดื้อไปหน่อยเพราะห้าดาบคือความดื้อบางครั้งเขาต้องลด ฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง นะการงานบางครั้งก็จะดูวุ่นวายเหมือนกันเพราะฉะนั้นการวางระบบงานอะไรเขาควรจะวางแผนดีๆนะคะแต่พอดีเขาได้ไพ่สังฆราชถือว่าเขาก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือ คนที่เขาจะพึ่งพาอาศัยได้นะก็จะมีไพ่เป็นไพ่ปฏิหารไพ่สังฆราชไพ่พระก็ อันนี้ก็บอกขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับพระไปไหว้พระหลวงพ่ออย่างเช่นหลวงพ่อ หลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรอะไรอย่างเงี้ยนะหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วแต่คือพระองค์ใหญ่องค์ที่มีชื่อเสียงนะก็จะให้ความสำเร็จกับเขาคนนี้ อยู่บ้านก็ให้สวดมนต์ภาวนานะและสวดมนต์ภาวนาก็จะดีกับเขาโชคลาภเด่นไหมเรื่อง โชคลาภของเขาจะเด่นเกี่ยวกับบ้านเลขที่อันนี้ไม่ต้องไปหาโชคลาภไกลนะดูที่บ้านนะ ดูที่บ้านซื้อลอตเตอรี่สบายเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตัวเองหรือ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าบินเป็นบินก็ได้บินค่าน้ำค่าไฟที่บ้านเนี่ยแหละอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละได้หมดเลยอันนี้ก็บอกไม่ต้องไปหาไกลนะคะอันนี้ถือว่ามีพระคุ้มครองนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีนะคะถือว่าเป็นไพ่โชคดีค่ะคนเกิดวันศุกร์นะคะ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์นะคะคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ Hermit ได้ไพ่ฤาษีเขาเรียกว่าไพ่เขาเรียกไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่รอบรู้เป็นนักวิชาการ นะคนนี้ เขาเรียกว่า เป็นนักแสวงหาเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะ แล้วได้ไพ่โชคดีค่ะหนึ่งเหรียญอยู่ในมืออันนี้เขาเรียกว่าการสวดมนต์ภาวนาอะไรของเขาเขาก็จะได้มีความสำเร็จนะการเดินทางของเขาดียานพาหนะให้โชคให้ลาภเขานะคะ แล้วงานของเขามีการขยับขยายการเพิ่มการมากขึ้นงานถือว่าเป็นงานที่ดี ได้ไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่จักรพรรดิไพ่การปกครองถือว่างานเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือชาวต่างชาตินะคนนี้ให้สวดมนต์ภาวนาจะดีกับตัวเขาได้ไพ่จัดเมนต์ก็ถือว่า เขาเรียกว่า ทำสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นตอบแทนแต่พอดีเขาได้ไพ่ฤาษีด้วยคนนี้อาจจะอยากจะไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรที่ไหนสักอย่างนึงแต่ช่วงนี้อาจจะยังไปไม่ได้ก็ให้เขาภาวนาทำที่บ้านนะคะการสวดมนต์ปฏิบัติภาวนาอยู่ที่บ้านจะดีกับตัวเขาช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ เขาได้ The World อะไรจะเกี่ยวกับต่างประเทศนะความโชคดีหรืองานเขาที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการเดินทางต่างประเทศนะก็ตอนนี้เขาก็จะมีความโชคดี The World ถือว่าเขามีโชคลาภนะเป็นอะไรที่เป็นไพ่ที่ดีอ่ะ เพราะว่าเงินก็จะอยู่ในมือเขาแล้วให้เขาสวดมนต์ภาวนาก็จะดีกับตัวเขานะคะการเดินของเขาดีการเดินทางดีค่ะถือว่าปลอดภัยนะคะเขาจะมีความสนุกสนานล้านลาค่ะมีความโชคดี คนนี้จริงๆถ้าดูไพ่มาเหมือนคนเครียดแต่จริงเขาไม่ได้เครียดค่ะเขาจะเป็นคนที่มีเขารู้จักปล่อยวางรู้จักปล่อยวางนะ แล้วเขาช่วงนี้เขาเหมือนกับมันจะมีความรักมีอะไรเข้ามาด้วยนะคะ ก็ถ้าถามว่าโชคลาภเขาเด่นก็คือที่บอกว่าให้ซื้อเกี่ยวกับยานพาหนะของเขานะยานพาหนะให้โชคให้ลาภเขานะคะ ถือว่าการงานเขาประสบความสำเร็จนะงานเขาดีนะ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีสำหรับตัวเขานะคะขอให้โชคดีนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามของอาจารย์แม่ด้วยนะคะ